สวัสดีค่ะ เด็กๆ คะวันนี้พบกับคุณครูกาญจนา กาญจนกิติ วิชาทัศนศิลป์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ โรงเรียนอนุบาลหนองป่าครั่งอำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเด็กๆ คะวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่อง การวาดภาพด้วยเทคนิคที่หลากหลายในการสื่อความหมายนะคะหรือเรื่องราวได้ ตรงกับมาตรฐานส 1.1 ม 2/3 นะคะเรื่องการวาดภาพสื่อความหมายนะคะ จุดประสงค์ก็คือนักเรียนสามารถวาดภาพด้วยเทคนิคที่หลากหลายในการสื่อความหมายหรือเรื่องราวได้นะคะ การวาดภาพสื่อความหมายและเรื่องราว การเขียนรูปทิวทัศน์ รูปทิวทัศน์หรือที่เรียกติดปากว่ารูปวิว นั้นเป็นการเขียนรูปในลักษณะที่แสดงภูมิประเทศ หรือสิ่งแวดล้อมที่ปรากฏให้เห็นตามธรรมชาติ ซึ่งจะแสดงให้เห็นทัศนียภาพที่มีบรรยากาศ และมีระยะใกล้ไกลเช่น ทิวทัศน์ของทุ่งนา ป่าเขา ต้นไม้ ลำคลอง ทะเล ทั้งนี้รวมถึงทิวทัศน์ที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นด้วย เช่น ทิวทัศน์ของอาคารบ้านเรือน ริมถนน สะพาน รถยนต์ ภูมิประเทศหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆ ดังกล่าวนี้ มีผลก่อให้เกิดแรงบันดาลใจ ให้ผู้ที่เขียนรูปเกิดความซาบซึ้งและประทับใจ จนเกิดความต้องการที่จะถ่ายทอดออกมาเป็นรูปเขียน การเขียนรูปทิวทัศน์เป็นการนำเสนอความงาม และความลงตัวของธรรมชาติเป็นหลักนะคะ ดังจะเห็นจากตัวอย่างนะคะ เป็นรูปทิวทัศน์อย่างสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็คือภาพตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นักเรียนชมนะคะ เป็นภาพทิวทัศน์นะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราเรียนแบบง่ายๆ เข้าใจง่าย ๆนะคะ ใบงานค่ะ ให้นักเรียนวาดภาพสื่อความหมาย หรือเรื่องราวสั้นๆ เป็นรูปทิวทัศน์ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตั้งชื่อภาพ พร้อมระบายสีตามความถนัดในกระดาษวาดภาพขนาด A4 แล้วส่งคุณครูทางไลน์นะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะขอให้เด็กๆมีความสุขในการเรียนแล้วก็ทำงานอย่างความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ เด็กๆคะพบกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ